มาถัดมาพอวางเป้าหมายแล้วนะทำให้เป็นเป้าเล็กแล้วใช่ปะใส่เป้าหมายลงในตารางเวลา อันนี้สำคัญมากบอกไว้เมื่อกี้ว่าทำยังไงทำให้มันแตกเป้าให้มันเล็กที่สุดใช่ปะเพราะว่านี่ไงมันจะได้ลงเวลาตารางเวลาได้ อันนี้สำคัญมากพอน้องแบบมีเป้าหมายเล็กๆที่ลงตารางเวลาได้ใช่ปะแต่ละ week อ่ะมันจะเห็นความคืบหน้าแบบชัดเจนมาก สมมติน้องลงตารางเวลาลง planner ไว้ว่าอ่านหนังสือเวลาห้าสิบนาทีถูกปะมันเป็นเป้าที่ทำได้จริงอ่ะมันเป็นเป้าที่แบบเรากลับบ้านไปอ่ะเราอยากใช้เวลาห้าสิบนาทีทำให้เสร็จของวันนี้ของพรุ่งนี้ของมะรืนนี้ทำไปเรื่อยๆจนจบเป็นอาทิตย์หนึ่งอะได้บทหนึ่งละเป็นเดือนหนึ่งได้สี่บทถูกปะสามเดือนก่อนสอบน้องได้ครบสิบสองบทเพราะฉะนั้นเนาะเสร็จแล้วอะแตกเป้าเล็กแล้วอะใส่ลงตารางเวลาให้เรียบร้อยอย่าปล่อยให้มันเป็นแค่เป้าหมายลอยๆที่เราคิดไว้ใส่ลง action plan ลงตารางเวลาให้เราทำได้จริงโดยตรงนี้น้องอาจจะใช้อะไรก็ได้เอาจริงกระดาษไหมใครชอบแบบ paper จดมือใครมีปฏิทินที่บ้านลองกาไว้หรือใครมีแอป Planner มาใช้ได้และอยากแนะนำ Planner Hub นะคะฟังก์ชันใหม่ของ TCASter App นะคะเพิ่ม task ได้เนาะน้องๆเข้าไปเพิ่มได้เลยวันนี้หนูจะอ่านชีวะห้าสิบนาทีหรือจะอ่านวิชาอะไรเนาะเข้าไปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะน้องๆก็สามารถใช้เป็นอีกหนึ่งแอป Planner เนาะที่พี่อยากจะแนะนำเพราะว่ามันก็รวมฟีเจอร์อื่นๆที่สำหรับน้องม.ปลายด้วยพวกวันสอบวันเตรียมสอบบุ๊กปิ้นอะไรน้องก็จะได้เข้าแอปเดียวจบเพราะฉะนั้นฝากไว้ในดวงใจด้วยนะคะกับ TCASter App นะคะฟีเจอร์ Planner Hub ลองไปใช้กันได้นะคะซึ่งเทคนิคนี้นะคะในการจัดลงตารางเวลาเนี่ยเขาเรียกว่า time blocking เนาะมันเป็นการจัดเวลาให้มันอยู่ในเป้าหมายของชีวิตจริงอะให้มันอยู่ในไทม์ไลน์ของวันหนึ่งอะพออย่างที่พี่บอกไปคือถ้าน้องบอกว่าเทอมนี้จะได้ชีวะ สามจุดห้า โดยที่ไม่แตกเป้าเลยน้องอาจจะไม่รู้ว่ามันทำยังไงหรืออ่านแค่ไหนวันนี้อ่านพอไหมแต่พอแบบแตกเป็นเป้าย่อยว่าต้องอ่านวันละห้าสิบนาทีแล้วอะมันก็ดูแบบ realistic ใช่ปะจำได้ใช่ปะพอเอาลงตารางเวลาปุ๊บเอ้ยมันกลายเป็นสิ่งที่ต้องทำว่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรามันจับต้องได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสทำสำเร็จได้สูงขึ้นด้วย